โอเคนะวันนี้มา ลองเสียงให้ดูนะเพราะว่าเวลาเล่นบางทีก็ พี่เขาว่าเอ๊ะอยากฟังเสียงลองมีคลิปเสียงหรือเปล่านะฮะโอเค ตัวนี้เป็น FG 351B นะครับ ป้ายส้มนะครับ รองท็อปนะครับพี่มันก็คือ 401B นะครับในซีรีส์นี้นะ ลองลงไปก็จะเป็น 301B 201B นะครับ อะไรประมาณนี้ มันเสียงดีกว่าตัวนั้นเสียงดีกว่าตัวนี้ไหมนะครับผมจะบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วนะครับ มันจะเสียงดีไม่เท่า 401B นะครับ 401B จะเสียงดีกว่าโดยธรรมชาตินะ แล้วก็เสียงมันจะดีกว่า 301B มันจะเป็นธรรมชาติแบบนั้น โอเคทีนี้ก็มาดูอยู่ที่ว่ามันใส่สายอะไรนะครับแล้วก็คุณภาพของตัวมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูกันเรื่องราคาว่าเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย ตัวนี้ สายเป็นสายที่ติดมาจากญี่ปุ่นนะครับผมไม่รู้ว่าเขาใช้สายอะไร ซึ่งผมไม่ได้มุกนะพี่ว่าสายที่ใช้คือสายอะไรจริงๆนะครับเพราะหลายๆตัวมันติดมาจากญี่ปุ่นผมอย่างเช่นตัวอย่างเอาที่มันติดมาใช่ไหมแบบตัวที่มันสายเก่ามากๆเขาว่า ฉันจะซื้อสายแถมไปให้คุณด้วยนะคุณสามารถเปลี่ยนเองได้อย่างเงี้ย แถมได้ไหมนี่สายมาตินอย่างเงี้ยครับพี่ สายยามาฮ่านะครับแบบรุ่นนี้นะครับสายยามาฮ่ารุ่นนี้นะครับซื้อมาเงี้ยผมก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอก มีสายมอริสนะครับถ้ามีมาเดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ฟังนะครับในอนาคตก็แล้วกัน เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ากีตาร์หลายๆยี่ห้อนะมันก็คงจะทำสายเป็นของตัวเองออกมานั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นที่นิยมแล้วก็ไม่ได้นำออกมาขายอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่า จะชอบราคาเท่าไหร่หรือว่าเล่นบ่อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมันหลายๆอย่างมาลองฟังเสียงดูเดี๋ยวจะยาวไปนะครับ คือเสียงกังวานดีมากนะครับ <laughs> กังวานแบบว่า เหลือกินเหลือใช้ เดี๋ยว ก็แจ้งไว้ว่าใครสนใจเข้ามาลองดูก็ตอนนี้ผมย้ายแล้วนะมีเวลา จัดโน่นทำนี่แล้วก็ มีเวลาจัดการแล้วเข้ามาลองเล่นชิวๆได้นะครับที่ แถวแถวกม26นะครับบางนากม26ซอย A-BAC นี่แหละหรือว่า ต้องการ location ก็ทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับเพจกีตาร์ห้าง56นั่นแหละก็เข้าไปกดติดตามไว้นะครับมันก็จะมีหลายๆตัวลงในนั้นนะครับเดี๋ยวสักพักเนี่ยก็ จะถ่ายรูปลงไปใหม่นะเดี๋ยว ตัวที่ยกออกอะไรเงี้ย ก็ลองไปกดติดตามดูแล้วก็หรือว่า เบอร์โทรศัพท์นะครับเพิ่มเบอร์ add ไลน์นะครับขอ location หรือว่าสอบถามรายละเอียดนี่ก็ได้หมดนะครับ โอเคประมาณนั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากเข้ามาลองเล่นนะผมช่วงนี้ก็คง ไม่ได้ส่งนะครับไม่ได้ส่งเพราะว่ากล่องมันก็อยู่ไหนไม่รู้ยังไม่ได้เอากล่องมานะ แต่ก็มีส่งได้อยู่ตัว2ตัวนั่นแหละแต่ว่าเข้ามาลองเล่นดีกว่านะครับหรือว่าใครที่ยัง ไม่เคยเล่นเนี่ยอยากจะลองหลายๆตัวหลายๆแบรนด์อะไรเงี้ยก็แวะเข้ามาดูนะครับ โอเคประมาณนี้เสียงตัวนี้ผมว่าคุ้ม เฟดยังเหลือเต็มมากๆนะครับแล้วก็ รุ่นนี้มันจะความพิเศษก็ inlay มันอ่ะจะเป็นเหมือนรุ่นใหญ่ไปแล้วนะ inlay มันสวยงามนะครับ ตรงหัว ที่ปิด truss rod ป้ายอะไรยังเต็มนะครับ ลูกบิดก็ยังสวยใสใหม่กริบนะครับ Yamaha Japan นะไม้หลัง3ชิ้นลายแบบนี้นะยังไม่มีรอยแผลสะกิดเลย ข้างหน้าก็จะมีรอยเล่นนิดหน่อยนะครับต้องส่องไฟดูนะ โอเคถือว่า เก็บได้นะจะเก็บก็ได้เนี่ยมันมีรอยอยู่1รอย2รอยนะครับรอยแบบ เข้ามาดูเองดีกว่าโดนไฟแล้วมันมองไม่เห็นบางทีอ่ะ บางทีก็อาจจะสวยกว่าตัวจริง หรือขี้เหร่กว่าตัวจริงอะไรเงี้ยมันก็ พูดยากนะครับแล้วแต่ความรู้สึกของคนอ่ะบางคนก็ มองแบบมือสองแบบมันต้องเป็นกีตาร์ใหม่อ่ะจนลืมไปว่าจนตัวผมเองด้วยเหมือนกันนะลืมไปว่า เราขายกีตาร์มือสองเว้ยเราขายของมือสองนะครับของเก่าที่แบบโอ้โหมี40 30 40 50 ปีอ่ะมันอยู่ในสภาพนี้ได้มันก็ เราก็มันโอเคแล้วนะอะไรเงี้ย บางทีต้องการความแบบ ใหม่กิฟอะไรเงี้ยโอ้ผมว่าใหม่ขนาดมันจะกล้าเล่นเหรอผมไม่กล้าเล่นนะเอาตรงเลยจริงๆ ไอตัวที่มันใหม่ผมได้มาเนี่ยผมก็ไม่กล้าเล่นมันผมกลัวมันเก่านะเป็นโรคจิตเลยนะครับตัวที่จับเล่นตลอดก็คือแบบว่าตัวเก่าๆนะครับแต่แม่งก็แปลกอีกทีนะ ยิ่งเล่นเสียงยิ่งดีเว้ย ยิ่งเล่นเสียงยิ่งเสียงยิ่งดี เนี่ยทีนี้ก็แบบเฮ้ย คุณค่าทางจิตใจมันจะเพิ่มขึ้นละแบบ เฮ้ยตัวนี้เสียงดีว่ะเล่นแล้ว เสียงดีอะอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือพอเล่นประจำประจำแล้วตัวผมเองใช่ไหม ผมก็ปรับเซตให้มันแบบ ตามที่เราถนัดอะพอปรับเซตตามที่เราถนัดเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ามือเข้าไม้เข้ามือเงี้ยผมก็จึง บอกทุกคนแหละว่า มีเวลาก็เอาไปเซตให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการนะเพราะว่า มันเซตไปจากคนอื่นอะ มันเล่นได้ก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นจุดที่เราแบบต้องการจริงๆอ่ะมันก็ต้องไปให้ช่างเซตนะ หรือว่าจะเซตเองก็ได้นะครับเซตเองก็ไม่มีอะไรก็ขยับซ้ายขยับขวานิดหน่อยมันไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรแต่ว่า ถ้าคนขี้เกียจหรือว่าเสียเวลาอะไรเงี้ยเอาไปร้านเนี่ยเขาทำให้แป๊บเดียวนะครับ อย่างผมก็จะลงไว้ประมาณ 2.5 นะครับ 2.5 นะครับ ถ้าจะไปขยับลงเนี่ยก็ไปขยับลงเอาเองนะขยับลงนิดหน่อย แต่ผมรู้สึกว่า 2.5 เนี่ยมันก็เล่นดีเล่นง่ายแล้วก็มันให้เสียงออกมา ได้ เต็มที่นะมันไม่ใช่ว่า ลงไปแบบ1กว่าเงี้ยเคยเล่น1กว่ามันไม่โน่นไม่นั่นไม่นี่ก็แล้วแต่ว่าเสียงมันอะเสียงมันหายไปจริงๆนะเสียงมัน หายไปแต่ก็มันก็ไม่ได้แย่หรอกมันก็เล่นได้เหมือนกันนั่นแหละแต่ผมรู้สึกว่า 2.5 มันให้เสียงที่ดีกว่าเท่านั้นเองนะครับ ผมให้ฟังใกล้ๆแบบว่าหางเสียงมันยาวจริงนะ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวว่าถ้าใครมีคำถามอะไรอื่นๆอะไรเงี้ยที่ผมพอจะตอบได้เนี่ยก็ถามมาได้นะเพราะว่า มันก็เป็นข้อมูลอีกทางหนึ่งที่พอจะบอกได้อะไรเงี้ยเพราะบางคนน่ะความเข้าใจแบบ มันก็แตกต่างกันจริงๆนะครับบางคนเริ่มจากศูนย์เลยไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย คือบางทีเวลาไปหาข้อมูลน่ะมันก็อาจจะได้ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องมากนักหรือว่า ข้อมูลมันยังน้อยหาไปเสริมๆกันอะไรเงี้ยก็ลองสอบถามมาได้นะ ปกติผมก็ไม่ค่อยได้บอกหรอกเพราะผมก็ตัวเองก็รู้สึกว่าข้อมูลผมก็ไปหามาเหมือนกันแหละไปหาไปดูไปถามไปอะไรเงี้ยก็ไม่อยากฟันธงอะไรบางตัวก็อาจจะพอรู้อยู่แต่ว่า มันก็ไม่อยากฟันธงอะไรนะแต่ก็พอมีแนวทางที่จะเล่าสู่กันฟังได้อะไรเงี้ย เพราะว่าดูจากที่เราไปแอบอยู่ตามกลุ่มต่างๆก็จะมีดราม่าเรื่องแบบดราม่าเยอะเหมือนกันนะมันไม่ใช่ธรรมดาเลยดราม่าแบบว่า แบบนั้นนี่ก็คนไม่รู้จริงอ่ะบางทีคนไม่รู้จริงนะเขาก็แค่อยากรู้เฉยๆนะครับไม่ต้องไปถึงขั้นแบบ อะไรกันขนาดนั้นนะแต่ก็ดูให้สนุกสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสนะ โอเคใครสนใจตัวนี้ก็อย่างที่ตามที่บอกไว้นะครับลองเข้ามาดู ยิ่งเล่นผมก็ยิ่งตัวเองผมก็แบบ อยากจะเก็บไว้เองอะไรเงี้ยแต่เมียด่านะครับ โอเคประมาณ